เป็นงานก่อน
เก็บปรับโดยรวมก่อน
ให้ป้าช่วยเลย ให้ป้าเจอ50 ซีซีละกัน เอ้ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดออโต้แบบไม่มีเกียร์
นี่ก็ไม่เอาที่ให้กันตั้งโค้งเลยเนาะ
มีเลยมีเกียร์ เออ
ถ่ายได้อยู่ถ่ายอยู่ กำลังถ่าย
ใจช่วง
เจอ50ไปละกันนี่ นี่เด้อเจอ50แบบออโต้ละกันนะไอ้ที่เล่น
อันไหมวะ
นั่นเลยชอบมาก เท่ขึ้นมา
นี่ทอดโบ๊ะเบื่อ
ออโต้เลยเกียร์เลย
ทอดโบ๊ะเบื่อ
เลย
ตัวล็อก
ไม่แต่ครับมันกดทิ้ง
อ๋อ
เกียร์เลย เออไม่ต้องมีเกียร์ได้ มีเลย
ได้เลย
มาเลยต้องโบ๊ะ
ปากมือว่าปากตาปือ ปากนะ
พักไปเลย
บอกถามเลยทำไปเลย
วันนี้เรามาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
ช่างตัด
นี่
มาโทษ
สั่งจากบ้านมาปรับปรุง
จองบนกับจองบนกับ
ช่วงบน
ทอดประกอบจองบนกับ
อาการเว้นฮักครับ
น่าว่าอาการมีเว้นน่าว่าฮัก
เว้นฮัก
มาเลยที่นี่
นี่บี
ดูกันดูไหน ยังพักนี้ไหม
ออโต้เลยให้ตอน
ไปสิ
50 ซีซี
เลยง่ายเลยง่ายเลยง่าย
แต่เด็กห้างเขายัดก้อย
โอ้ยับตรงนี้เลย
นี่แกเลยแกเลย
นี่เราเต้นร้อยเนาะ
แกตั้งร้อย
ถ้าปนีเราสักขั้นดีกว่า
เออนี่โอ้คือว่า
เรือก็จะ เดี๋ยว
โอ้แกตาเลย
เดี๋ยวก็กันมา
โอ้แกตะเกินดูแกตะเกินแกตะเกินดู
เอ๊ะทำไม่โยกันเลย
อ่า
แกไม่โอเค
ต้องอย่างนี้มากัน
เอา เมื่อ12เงินบาทเลยไหมของเรา
ต้องอย่างนี้ในโชว์
ว้าว
เสียอ้าไหม
12อ่ะ
โครงเคโครงเคอาโครงถึงกับเขืองนั้นเราเยอะมาก
อ๋อ
เล่นกันเลยใช่ไหม
แควนแควน
นี่เราจะจอมหนุ่ยๆกันนี่นะฮะฮัทหนุ่ยๆนี่ก็หลอมจิ้มบ้าเลย
ได้ไงว่า
นี่ครับ จังสังครับผมจังสัง <laughs> จังสัง
ในเราจอมนั่น
จังสังจังตัด ฟังไปแล้วครับ ของจังตัดฟังไปแล้ว
ร้านไอ้ไปร้านเกี๊ยวพังเลยครับคำนี้ เว้นฮักกับ
ร้านเกี่ยวกับไปเนี่ย
นั่งเคี้ยวเข้าไปเลย
เดี๋ยวเพิ่งแกต้องซ้อมมากับเดี๋ยว
คืนนี้เราไล่กันได้ดูเลย ไอ้ของข้าวกรอบ
เอาเข้ากล้องเข้ากล้องเลยเข้ากล้องเลย
เป็นฟันกองอย่างนี้
เล่นฟันกองอย่างดี
ได้จังเว้ย
จังเปล่าๆครับ เดี๋ยวจังนี้สักกูครับ
เปลี่ยนเลย
จังนี้สักกูครับ
จังนั้นจังตั้งเซ็ตมานะ
เซ็ตกับ
เสด็จ
เสด็จ
เซ็ตไปกันหนึ่งเลย
ใช่ย่างนั่นบ้านเรา
เสด็จไปกันหนึ่งเลย
ใช่ย่านั่งหน้าใช่ย่าไม่เซ็ตหน้า
อะไรวะ
นั่นน่ะบนนั้นเลย
ใช่ย่าไม่เซ็ต
หมอหุดน็อต
เออ
จังเลยครับ
รู้กันว่าเอ๊ะเองใช่ย่าไม่เซ็ต
อะไรไม่เอาเลยนั่นเด็กๆที่ห้องผมไม่เป่าไม่ได้
เอา จุดไงจุดไง
เอาหมดเลย
นั่นเมื่อไหร่มันอ่ะตอนนั้นนั่น
ไม่รู้แล้วครับนอนคือแกออกเลยครับคาดเลยดิคาดเลยดิผมนี่เนี่ยแกตั้งโอเคตั้งนี่
เราทำจบแล้วเออ
ท่านผู้ชมพ่อเรา
ตั้งกล้องระวังเลย
จีนไฟปลอมซัพพอร์ตไลท์เรียบร้อยหมด
เฮ้ย
จัดได้ตั้งตลอด24
ไอ้เบี้ยขาดยังไง
เดียวกันเลย
มาน้องร้องไม่ทันยิงได้บันทึกวันนี้เลยครับ
น้องส้มเรียบร้อยไปแล้วเลย
ร้องเรียบร้อยแล้ว
ไอ้นี่เอาไปตัดต่ออีกทีใช่ไหม
ไปตัดต่อตัดต่ออีกที
ต่อ
นั่นขวดยาคูนเปลี่ยนเอิ้นได้เลยมัน
เอาป่ะนี่ยังไงมา
จะเร่งบอกคนจะคู่อะไร
เออเร่งๆกับกวนเนี่ยนะ
โอ้นั่นเลยว่าโดนเลยครับเอาเนาะ
โทตีเองครับ
ต่อเลยสังทำ
สังกับ
โทตั้งทำครับโทเอ็นอาเอามาตัดแปลง
โอ้ลืมเปิดไฟ
โทรถทองของเอ็นอาครับ
ยามนี่ยืดบนนี้หมดเลยนี่แล้วก็หลับหัวปลือโอเคนัดหน้าเล่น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 ปนเลย
เก็บไปนะมีก็ได้
ได้ปะ
ไว้นานแล้วไม่ได้แกเอาไปเลย
แกจะพอเชื่อเลย
จุดหม้อน้ำปะ
หมอหนำเกมไหม
ไอ้ตัวนั้นเป็นเบอร์อยู่ค่อยเลย
หลัก
แกหม้อน้ำแกตรงนี้ก็ได้ปะแกตัวนี้ก็ได้
ท่าน้ำเลย
ใต้น้ำได้คุณที่ทองอ่ะอุ้ยลูกยากร้องรุดเบอร์ ย่างโลกนี้ใครได้เป็นไหมเหรอครับ
แกได้เป็นยังลงแกได้เป็นไหม
เอาเกลไปเลยจริงอ่ะ
เอาทอดมือต่อเนี่ย
หวังเป็นพิษ
บอกเรียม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 
ไม่ตกต้องทอดได้ไม่โดน
แกได้มาแล้วเดี๋ยว
ได้
งอดูเช็ค
ไปเป็น
ไม่แกเอาไว้ผลบางๆ
ติด
ติดได้ติดเงี้ย
ติดไงทนไม่ได้ทนไม่ได้
ไว้นั่นไว้
มาแกได้เบอร์ใช้มาได้อยู่
บทใช้วันนั้นนี่ใช้ลูกเขา
มาใช้ยังคำมันนี่
วันนั้น
ปลาออกเหลวปลาออกเหลวถึงกระเทียบหล่ะ
วันนั้นเรามาเชียมที่
วันนั้นไม่เทียมดี
มาเชื่อมมันเชื่อมรอบไม่ได้
เอาออก
นี่
เอาแกเลย
จริงเนาะ มันก็ทำ
เอาแกออกก่อนไป
อย่าเที่ยงเลยเที่ยงคนทำนี่
เพื่อสะดวกในการ หนักออกไปก่อน
เดี๋ยว
ต่อก่อนตัด
ต่อกันกับต่อกัน ชุดกล้วยทอดไหม
ไม่
ไม่ต้องหรอก
หรืออย่างเดียวแบบคืนนี้
เฮ้ย เฮ้ย ความเสียงดังเลยเนาะ
อาการไหนกับอาการไหน
อาการหนัก
อาการหนัก
อาการนะ
อาการนี้เจ็บไปได้
รอบเดียวก็ลงเลยครับ อาการหนัก
เหมือนของเราอะไรเสียจังหวะ คุกหันลูกลอยไอ้ลูกร้องมันนี่กับดัน ดอกได้เลยบางครั้งก็ดึงเอา หญ้าลูกกาวไปพันผือ รอบเดียวเลยโอเคไม่ได้ถึงไหน พุดหมด อุ้ยกับผม
ไม่พักไว้ได้
แต่ด้วยครับแต่ด้วยครับแต่ด้วยครับ
นี่กันยังจ่อยอยู่
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
เป็นฮักไปนะกูดิ้นข้าวไว้
ไม่รู้เว้นฮักไหมเว้นฮักจริงไหม
ไม่เป็นฮักอะไรกับหนูดิ้นข้าวการดิ้นข้าวมาเหมือนดิ้นเพลง
ตกมาเลย
เฮ้ยหมวกเอาขึ้นไป
จังปั๊บมาเก็บมากล้องกับ
อ๋อ ถอดได้มั้งครับขึ้นทางนี้น้อง
ยังไม่ดีเนี่ย
เต็ม ไม่ต้องคุยเลย ไม่ต้องคุยเลยครับนั่นเลยตีร่วมมวยครับ หมอลงแรงมวยครับ
มา
ไหนเลยที่ไหนเลยที่
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เต็มมาเต็ม
เต็มครับ
นั่นแหละครับแต่ว่ารู้
ในซองเลยที่ตัด
อ้าว
ซองเลยในปากเลย
มาแล้วครับ
เดี๋ยวมากล้องทำไมอ่ะ
เห็นไหมครับดิบดิบนั่นแหละครับผลของการหมอกล้องไปสื่อด้วยฟันครับ ฟันเล็กกับฟันรอยท้องด้วย แต่เราไปฟันเลยฟันเลยฟันเต็ม
ไหนเอาไหนเอามากล้องเดิมมันให้ตากล้องเลยดีๆครับ
กับนี่กับหมอกล้องกับลูกกับฟันครับ ไล่คนถือครับ
ชุดเลยเนาะ
ไม่ยากที่พูดกับ
ใจได้ว่าพูดดู
เสิร์ฟมากล้องเต็มน้ำเลย
ก็เรียกน้
มีน้ำกันนั่น
สุดยอดหมดครับ
ได้ขนาดนั้นบอกว่าไม่มี
กล้องเต็มน้ำ
เสือหมอกล้องเต็ม
เออกองเต็มน้
เออขึ้นไม่ดูครับ
ทอดได้หรอบ้าหมอ
ำไม่ใช่คนทำนี่ว่ะ
โอ้ต้องว่าใครใช่ไหม
เฮ้ยมันพลาดมาไหนดิน่ะ
ฮะ
มวนดีบ้าไข่ก้นมวน
เฮ้ย แรงกว่า บารากูไปไป
ไอ้เนี่ยอ้าเรากินอะไรมวน
แต่เด็ก
ต่อทุกเจ้ยเลย นักอี
ช่างไม่แน่ทำไม่ได้
ตั้งเก๋ๆไม่ได้
แต่ของมันน้ำตาซึม เอาถอยเล่นเอาไปให้ลูกหนึ่ง ก็เยอะถอนหนึ่งดีกว่าไม้ปุ๊บกลัวตั้งมวย
เจ้าของตัวน้ำตาเล็ดเลย
หนังแม่เล่นเลยอ่ะ พอทำเสร็จไปดูเออใช่ป่ะ
ก็กูสิ้นดอย
ตัดเสร็จแล้ว
ไม่รู้หรอ
ดูยังไง
กูใจ
เจ๊ดู รวมชังกับอันนี้รวมชังกับ
รวมชังคืนนี้ต้องเซ็ต
คืนนี้ต้องเซ็ตกับ
เสร็จเลยกันกับเสร็จเลยกับกัน
พวกเราว่าลางจะเวลได้กว่า
ก็ชีดก็บอกเลยว่าชีด
หามันจังนู้ก็เลยมาเข้างาน
ได้ยินรู้ทางแล้วไหม
ยินแล้วไหม
ไม่ปลอมก็
ได้ปะ
โค
เอาก็
ไม่ปลอม
ไปโผล่กับคอ
ว้าวเนี่ย
เออ
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อครับถอดเสื้อ
โอเคตัวไม่ร้องหนึ่งผมรังไอ้ยูผม
เอาตาจบแล้วกันยิบ
ไปยิบ
คงช่างหมอเลยว่าอะไร
เอาตาดีไม่ร้องผมก็ นี่แกมาหนังออกเลย
ไม่ได้ มาไม่ต้อง
ไม่ต้องเลย ออกกันนี่กัน โอ้ยหยิบใช้วางหลัง
มันเจ๊มาทันยังวะ
โอ้นู่นเจ้าท่าน
ใช้มาทันลาที่มาทันโยนข้าวกรองกับ
ไม่ใช่แต่ความเก่งกันป๊อกไป ไอ้ลูกแตกไอ้ลูกแตกกัน ใช้ได้โอ้
โอ้เออ
มันคืออะไร
น้อย
ไม่มันฟรีเลยเลย
พี่เลย
โอ้มาตัน เนี่ยเด็นี่กำลังมันอยู่นี่พนันมันไอ้อยู่ริน หายลอย
ปักเสียปักเสีย
ปักเสีย
งัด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 
นี่บอกว่าลำเด็กร้องกำลังจัด
เราเดี๋ยว
ตรงนี้มาทักไป ตรงนี้มาทักไป
น้ำมองทำไมน้ำมองเลย
มีปัญหานะครับตัวนึงครับถูกเหล็กสกัดบางครั้งอีกครับ สงสัยจะน่าจะถูกครับ
ลุ้นกันเลยว่า
มาที่อาการไหน
อาการไหนรุนกันเลย
กูว่าตัดทำไม
ตัดสม
ตัดทำไม
ตาตันส้มนานเลยตานะ
เข้ามา
มาลุ้นคันนี้กันแล้วครับ ยืดสูงกันมายืด
โอ้ไม่โอเค
โอ้ยังเลยได้สรุปตัวบาง
จะรู้บ้างอ่ะ
เอามาเกะกันมาได้ เอามาปะ ดิ เดี๋ยวแต่นั้นเลยแต่นั้นไม่อยู่
ตอนนี้ถอดเสื้อก่อนครับ
ถอดเสื้อกับถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
ตามไปถอดกางเกงกับ
โร่เลยนะจ๊ะเจ้าของ
อ๋อไปเลย
เจ้าของชูรางก่อน
โจที่แปดก่อนเจ้า
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่กันเลยเนาะ
ไม่
เนี่ยที่แต่คอยไว้ได้รับ
เออ
เอาน้ำแข็งมาใส่
หนักแรง
ดองไว้ก่อน เราต้องเซฟก่อนนะ
เล็กยง
ได้ได้
กาแฟพังกับกาแฟ
ได้ได้ใจ อยู่แล้วว่า
อ๋อจะเป็นอะไรใช่ไหม
เป็นหมูเป็นจ้า
อ่า
เป็นผู้ใหญ่เป็นนายบ้านแต่เนี่ย
เลยตรงยาไปละตรงยาเลย
เหลือเปลือกนั่นยาวอ่ะ
โทษจังมอสวิตแล้วฮะ แจ้งอะไรไปอะไร
ยังไงเลยเรา
รถร้องอยู่ไหนมา
ไปอะไรอยู่หนู
ตัวนี้วะเออบล็อกเลย บล็อกตัวดิบรอง
ไม่ต้องเรียกหยิบเอาเลย
ไม่
มา
อันนี้ตัวนั้น13 3 13
โยด้วยเหรอ
ไวพิษล็อกเลย
มาเลย ได้ไหม
ตั้งไปหมดไอ้บริษัทอะไรแกดิแบบนี้
ไม่เก
ไอ้เราของเขาทำเร็วกว่านั้นนี่เรา
ไม่เรื่องเครื่องไม่ยุ่ง
เอาอย่างเดียว
ไฟนอกเราไฟนอกเอาล้อเอาล้ออย่างเดียว
เอาเลยอย่างเดียว
รออย่างเดียว
อะไรวะกลิ่นกลิ่น
ไม่
ดูนี่
เต็งแต่ไฟนอกเราเอาล้อ
สายเจ้านี่ไม่รู้
ออกไปบ่
ลาว
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้ไหม
เจ๊ไม่บื้อเลยเจ๊ไม่บื้อ
เดี๋ยวตัวนึง
โอ้แล้ว
โอ้ มีกีบ
เบอร์
กีบ
ยังไม่ได้พี่
ไม่ดีเลย
ผิดวิธีผิดวิธีไม่ใช่ไม่ใช่
พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วิธีจะไม่พิษมีครับ
ว้า ยาวไหม เพื่อนก็
คอน
เพื่อนนอนดิ นี่ลูกชุดขึ้นชุดลา
ขวดกับจากกัดเนี่ย วิธีที่ตก
วิธีที่ถูกต้อง
ตัวนี้เหล็กเกินไปใช่ไหม
เกินไป
ตัวนี้เหล็กตัวนี้เหล็กกับตัวนี้
นี่แหละนี่แหละเครื่องมือนี่
ตัวนี้ครับ
ไอ้ตัวนี้มันเหล็กกับ ฮัลโหล
ไม่ใช่แก้หรือมึงวันนี้
เฮ้ยดังเลยนะ
ตะลุยเลยนะ
เดินหน่อยป่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ง่ายไหมง่ายไหม ปั่นมือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สีเลย ไม่มีโซนิกเลยเจ้า ไอ้ยังโซนิก
ไม่มีโซนิก นั่นเลยโซนิกไม่เปล่า
ไม่มี
นั่นฮอนด้าไปนู่น
อย่างวันด้าไป
โซนิกไม่มีมีแต่เคอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เนื้อวันที่แกโรด
ไงเดี๋ยว โอ้เว็บล้วนๆ
อะไร
อ่า
เดี๋ยวมีเนื้อคนที่แกโรด
โน่
เออ
กองเชียร์ครับกองเชียร์
เอาตัวอะไรกล่าว
กองเชียร์
กองเชียร์กองเชียร์
กองเชียร์
ลุ้นครับลุ้น
เออนะกองเชียร์ก่อน
ลุ้นครับ
เฮ้ยนี่แก้ว
กองเชียร์
แก้วกาแฟ
กองเชียร์กองเชียร์กาแฟครับกาแฟพร้อม
ปั่นมือบังเดินมา
เดินแจ้งนะ
เดินแจ้ง
ทำตาเดินเลยทั้ง
เดินแจง
เดินเก่ง
เดินรุง
เอ้ย
นี่แก้ว
มา
ตอนนี้
จัด
จัดกันไว้ก่อนอยู่
อยู่กาแฟไป
กลับได้ก่อนเดินแจ้งแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยว
น้ำตักไข่เดี๋ยวจะมาเนี่ยนุ่น
น้ำตาใกล้เลยตบตายได้น้องเว้ย
จัดราคาน้ำ
อืม
เอาออกเลยบังน้องโมราไม่น้อง
ออกเรือ
เดี๋ยวเอาไง
กันนะ
เอา
รู้มา
ขั้นตอนต่อไปทอดหม้อน้ำครับ
ผม
ทอดหม้อน้ำ
ว่าจะไม่โทษเลยครับแต่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เห็นว่าคันเลย
มันรู้สึกว่ามัน
นี่ทั้งนี่ของอะไรนี่
เควิก
KLX กับ
เคเอ็ก
KX 140มา
140 G อะ
125เออ
เราจะมา
กับเฟรมเควิกต่างกัน
ไม่มีเลยติดแต่บางโน้ตนั้นเนาะ
ไม่เลย
ไม่เลยครับ
นู่นเลยได้
กาแฟนี่จะก่อน
นั่งหน่อยเนี่ย
อืม
ได้โชคกูสุนนานู่นได้เกี่ยวอีกกัน ต่ออีกห้า ดิบตายครับ
อ๋อของว่าวันนี้
เป็นโจ๊กเลย แต่แป้งก่อมัน
เอาป่ะ
เออลงนิดลงนิด
ผมรุ่นครับรุ่น
อ๋อนั่นแหละ
ไม่ตัดโอ้
เอาเลยเอาเลย
ส่งเอาอะไรมึง
อ่า
ทำอะไรทำไหมเราส่งหรอก
ไม่นี่ หมดเลยหมดเลยตรงนี้หน้าที่ยกเสื้อขึ้นกับ
ถอดเสื้อครับถอดเสื้อเลยครับ
รอนอตช่องตัวกับ
ถอดเสื้อเกะ
ยุบได้มาข้าม
กระดุมอยู่เลย
เอ้เนี่ย
กระดุมหมักเลย
นี่นี่เราจะมีหน่อย
เอามันเนาะ ก็นุ่นอยู่บางว่านี่
มาว่าอะไร
จับ
ไอ้นู่นได้เป็นขืนเลย
แต่ละครบนี่ ไปอยู่ตัว
ขึ้นเลย
ตัวเด็ก
ไปกินไป
เกม
กินไม่โดนที่ใช่ไหม
ไม่เลยไม่เลยไปเลย
ไม่ต้องเปลี่ยน
โอเค
เนี่ยมัน
เอาเดี๋ยว
มาเร็วเร็วพูดไปแล้ว
เอา
หลุด
อุ้ย
โดนอะไรได้แล้ว
มือไม่ฮักป่ะ
No.
ฮะ
นู่น
เราไม่เป็นรอยเลยเบื่อ
นี่ป่ะนี่ตรงนี้ด้วย
อะไรอะไร
หักหักหักมาจ้ะ
ฮักป่ะ ตัวหลังตัวหลัง
ตัวหลัง ลม
ไม่ฮักขาติดร่วมกับ
ไม่ฮัก แต่ได้ร่วมอย่างเดียว
ใส่
โอ้เล็กน้อยครับ
เดี๋ยวกินลก
เต้นหลกเนาะ
เปลี่ยนเวทบ่
ติดบล็อกติดบล็อกไหม
บางเหลี่ยมบางเหลี่ยมไม่ต้องจ่ายหรอก ตัวนี้ได้หรอ
เสื้อเลยไม่ทำดีกว่า
เบอร์คิมนู้นไม่มี
ไหนถอดไว้นะเออถอด
มา
เอากันไกลเลย
ถอดโลกัน
ไม่ทำอะไรเลย
มาเลยนี่อันนี้
อะไร นี่นะ
กับลูก
เพื่อกันมา
อาการไหนที่นั่นต้องลงไม่ใช่เว้นฮักใช่ไหม
ตกลงว่าไม่ใช่ไว้นะ
นี่กับต้อง เว้นไม่ฮักที่กับต้องเช็คไปก่อน
แต่ว่ามัน รวมเล็กหน่อยมาทุกไง
เดี๋ยวมาจะเช็คเอง
เอาเลยกดไปเลย โอ้ยมือเล็กกับ
คนไหม
อ๋อ
ไอ้คนที่
เลย
โอเค
นี่เปิดข้างนี่แหละไม่
หม้
อ่ะ
อนี่ลงอ่ะ
อันนี้มันจะมันเนี่ย
คือโรงงานไปใช้เลยเสื้อได้เลยเสื้อได้เลยเสื้อ
ได้เลยเสือได้เลยเสือ
ยกลงออกเสื้อ
เนี่ยบาพูดกันเยอะอยู่
นะครับมาแรงครับว่ามันจะร่วมขนาดไหน
ป่า
อ๋อในมาเลยมาเลยมาเลย
หรอ
ตัดตื้อดิ
นี่มันแกไหวเนาะ
นี่มันแกไหวเลยตั้งไม่ได้
อือหือ
เดเวนกับให้ไปซิกเลยครับ
ไหนไหนอย่ายกสูงไงเอาเออ
ให้ไปซิกครับ
เว้นเซียวเลยนะ
เละเลว
มันก็ลงคุยไหม
วับ
วับโอเคครับ
รวมครับอาการนี้
รวมครับ
อาการนี้ครับไม่ต้องว่าอะไรครับ ไหนแล้ว
รอบนี้ไม่ต้อง
แยงมือลงไปในครับปั๊บ
รวมจะไหมรวม
นี่ครับนี่ครับนี่ครับจังหวะครับโอ้ยถูกแล้ว
เอาเลย
ตัวหน้าไม่โดดดิ
คือเรารถเรามาใช้สภาพถนน
อ่า
รวมกับ
มันมาเจอมาซัก
ตัวเว้นตัวหลังใช่ไหม
ตัวหลัง
เป็นตัวหลัง
เป็นมันนี่มัน
เป็นตัวบนกับมีปัญหา
ลูกมีปัญหาได้ไหม
ลูกก็ยังใช้ได้เลย
ถ้าพูดถึงก็มันก็ ลูกไม่มีปัญหาลูกไม่ปัง โอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
ลูก
ลูกเป็นเว้นอย่างเดียว
เป็นเว้นอย่างเดียวก็ได้
ลงยูทูบไหม
ลูกไม่โดดครับ
ลูกแม่
ลูกยังโอเคครับใช้ได้เลย
เสือไม่เป็นรอยครับ
ลูกไรลูกไรบอกเลย
มีรอยนิด
เบอร์ไรเบอร์ไร
เบอร์อะไรลูกเบอร์อะไร
ๆลูกไม่มี
ถ้าเต้นดันครับ
ลูกไม่มีเบอร์ครับ มีรอย
ลูกมีรอย
ตรง
อยู่ที่เจ้าของเลยครับตอนนี้
เปลี่ยน
อยู่ที่เจ้าของว่าจะเปลี่ยนตั้งลูกตั้งเว้น
ครับผมว่าเปลี่ยนทางขั้น
น่าจะเป็นทางการมา
กองเชียร์ว่าเปลี่ยนตั้งกันเหรอ
ครับนี่ก็คือจบเลยครับตอนนี้ก็แก้ให้เรียบร้อยแล้ว ว่าก็ต้อง
โอ้ยอันนี้โม่ไก่ต้อง
ตัวเช้าต้องไปซื้ออะไรมาซื้อลูกซุปกับเว้นก็ได้
อ่า
เปลี่ยน ช่วงจังหวะไม่มีอะไรมา
สองจังหวะ
ก็พันเจ็ดหมื่นดิ
แต่ว่าเว้น
คือหลักๆอยู่ที่ เว้น
ครับผมเว้นสองตัว
โดดเลยเลย
มันหายไปสิ่งนี้
โดดเลย
มันว่าใส่ข้าวแล้วมันเลย
น่าจะเป็นสายข้าวนะ
ลูกรูปเรากินดิ
นี่นั่น
ไม่มีเบอร์นะว่าเบอร์เซ็นต์
น่าว่าลูกเดินมานะ
ผมว่าทำหมูนี่
ลูกนี้
แล้วเครื่องน้อยนี่ทำมังมากๆเลยทำ
เครื่องนี้ไม่
ไม่เรือเรือเครื่อง
ไม่เคยเรือเครื่องเดิมๆสูบเดิม
ได้ตัดได้ทรง
ต้องไป
เว้นเว้นซื้อมาไอ้นั้นสั่งซื้อมาเลย สั่งมาในลาซาด้าเขาเลยหมด
โอเค
เล็กน้อยครับเล็กน้อยครับ
มีรอยเล็กน้อย
มีรอยเล็กน้อยครับ
คืนนี้จบไปเลยครับ
ซ่องกันคืนนี้ซ่องกัน เสื้อมีรอยไหมเสื้อ
เสื้อไม่มีครับ
เสื้อปกติครับ
โอเคยังไปได้เสื้อยังไปได้
โอเค เปลี่ยน
เปลี่ยนเฉพาะโลกับเว้น
เปลี่ยนโลกับเว้น
ถ้าตามจริงเดี๋ยวก็คือเปลี่ยนเว้นก็ได้แต่เจ้าของว่าจะเปลี่ยนตั้งจุดก็
กเอา
เอา
ตามนัดตามนัด
เอาตามนั้น เยอะเดี๋ยวว่านายทุนให้งบประมาณเท่าไหร่ นายทุนมาเพื่อ มันร่วมเว้น
เว้นรวม
เดี๋ยวการเปลี่ยนเว้นพอครับเนี่ยมันกินมันให้เป็นสี ปกติมันจะหน้ามันนี่แหละ มันร่วมอย่างนั้นไม่มี
เปลี่ยนโน้ตด้วยตัว
ไม่ต้องมาจ่ายมา
บางสังสกัดแต่ละตัว
ไม่ต้องมาจ่ายออกมา
ต้องเปลี่ยน
จะขัดในนี่มานี่มันร่วมลง
ใช่ยังอยู่บ้านหรือเปล่า
ใจอยู่ลิเป๊ะ
โอ้ทำการเลย
ไว้ทำการลิเป๊ะลุงสัก2 เดือน3 เดือนได้นะ
โอเค เปลี่ยนเว้นก็ได้
นี่เลยนี่อยู่อย่าง
โยเดินบอกแต่เดียว
มาลูกยัง
ลูกยังนี่นะ
เก้าอ่ะ
สิ้นน้ำ
ต้องปั่น
น้ำไม่ดันไม่ได้เนี่ย
ดองที่ช่องปั่นเรือแล้วนะว่ะ
2,800ได้ละ
ต้องปั่นเป็นได้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยชุดนี้นะว่า3,000เรือ
สั่งว่า3,000เรือแล้วกาชังลาว
จังลาว
กาชัง
เคลียร์กันเองเนาะ เคลียร์กันเองเนาะ ฮะ
ชุดได้ขึ้นมาได้
มาหน้า
เห็นว่าเครื่องไว้ถ้าเราเราเรื่องพันเรือใช่ป่ะ ก็เรา5,000เรือตั้งอยู่แล้ว ขาดหมดเลยถูกเย็บกินหมดไปเลย
ปล่อยเลยเด้อปล่อยชมพู่
พวกเรือ
เดี๋ยวลูกเขาเดี๋ยวเลย
ของเปลี่ยนนี่
ไม่ต้องเตะนะเว้นชุบธรรมดาก็ได้
เอาของเทไปดีว่า
จะเทน้องลูก
เอาเจแปน
เออจะเป็นเทน้องลูก เดี๋ยวเกี่ยวไว้
เจแปนก็ได้เลยไม่ต้องเอาแต่วันแหละ
ใช่หน้าใช่หน้า
ในนี้ก็เลยเลยก็โชคละเลยโชคเตะกัน
อ๋อเรือ เรือรถเก๋งเรือได้เลย
ไปเว้ยมันเรือแต่เลย
มันโชคเกณฑ์มันตัวยี่อย่างโกง
เครื่อง ร้องอ่ะ ถ้าที่หน้าบ้านเราจะต้องปลูกปากอ่ะเดี๋ยวกูกันด่วน
อันนี้บีทครับ บีท110
เฮ้ยนี่พันเรื่อยเราเลยก็ไม่ได้ พันเรื่อย
ร้องมันเรื่อยเลย
เราที่จะบอกการ
ร้องกัน
นี่อยู่ใบเบ้ามึงอยู่ไหน เอาปนหัว เดี๋ยวรถบ้านเบ้าเดี๋ยวอยู่ก็อยู่บ้านเบ้าไปนี่
โตวันอาทิตย์เดี๋ยวมารับ
ทางลงบางทีล่ะ
สร้างลงมังศิลานี่ที่ร้านทางนู้น
ได้ เออนี่เนาะ
นี่แต่มันเยอะหน่อย
บ้านเรา
เคย
ไอ้สัก
มาเดี๋ยวนี้ยังบ่เรานี่ยังมาแท้
เออใช่เลยมารับตรงนี้
วันนี้ก็ได้
จะเลี้ยงกันเยอะขึ้นเลย
จับ
เหรียญละลายวะโดนเลย
กูโทษมึงเลยครับนั่น
เราเว้ย
ใช่ไหมครับตำรวจมา
เราบอก วัดครับผม
เออ
ชมเลยครับชม
มาซ่อมรถครับ
มาเลยรถกับผม
ได้เลยครับ
ชมเลยชมเลย ชอบไหมชอบกันแน่ลบเลย
เนี่ยจะจบโอ้
เนี่ยชอบกันเหรอ
มาเลยโอน
ได้
จบในยิบไปเลย
มาเลยโอน
ผมสนใจหมอกลงมาเลยครับ
ไม่ได้
บอกของกันเยอะเลยจะได้
คนนั้นไหมคน คนได้ไหมวะ
มาซ่อมรถที่ครับพามาทางนี้เลยครับ
เห็นไหมนี่โมเห็นไหม เห็นไหมนี่
เห็นเดี๋ยวเลย ของอ่ะ
ตบตายในก้าวแควกับ เมื่อเดี๋ยวกินลูกซุปไปแล้วตบตายในก้าวแควกับ
มันสั่งนี่เลยมันสั่ง
ช่างตัดต้องโดบตลอด
มานี่เถอะ เดี๋ยวมันไม่เล็กนี่เรามาทำมันกันเนาะ
ได้เลยได้เลย ไม่ได้ คนนั้นไหมคน คนได้ไหมวะ
มาซ่อมรถที่ครับพามาทางนี้เลยครับ
เห็นไหมนี่โมเห็นไหม เห็นไหมนี่
เห็นเดี๋ยวเลย ของอ่ะ
ตบตายในก้าวแควกับ เมื่อเดี๋ยวกินลูกซุปไปแล้วตบตายในก้าวแควกับ
มันสั่งนี่เลยมันสั่ง
ช่างตัดต้องโดบตลอด
มานี่เถอะ เดี๋ยวมันไม่เล็กนี่เรามาทำมันกันเนาะ
ได้เลยได้เลย